ดีจ้ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Car Parking อีกเช่นเคยนะคุณ โอเคคุณ วันนี้เราก็จะมาแจกรถ 414 เหมือนเดิม มา เดี๋ยวผมแจกรถที่มันอัปเดตมาก่อนเลยแล้วกัน รถตู้ก่อนเลยคันแรก บางคันผมก็แต่งมาแล้วเรียบร้อย เพราะผมเอาไปวิ่งดันโลเล่น แล้วก็บางคันก็วิ่งดันโลเสร็จแล้วแจกไปเลย นี่ผมก็อัปเดตรถในคลังมาเรียบร้อยแล้ว ไอคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิปที่อัดทิ้งเอาไว้ก่อนเกมอัปเดตนะคุณ อันนี้ก็มันล่าสุดละ โอเค นี่รถตู้ ประมาณนี้ ผมได้ทำการอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้ว ของตรงของแต่งอะไรได้หมดเลย แจกรถ โอ้ยเสียงดังแน่เลยแป๊บนึงนะคุณ เดี๋ยวผมขอลดไอ้นี่ก่อน ประมาณนี้มั้ง เสียงรถคันอื่นมันยังดังอยู่ ประมาณนี้ก็ได้ เริ่มแจกกันเลย มา เนี่ยมันมีคนตามผมมาด้วย เพราะผมทำการแจกรถไง ผม บางคนจะเห็นผมออยก็จะตามผมมา เฮ้ยมีคนขึ้นว่ะ อันนี้คือผมในเกมนะ ชื่อผมก็ตามนี้เลย ID แอดมาได้ ไป เตรียมตัวแจกกันดีกว่า แล้วก็ V F R E E เดี๋ยวซิมีใครมามุงยัง เฮ้ย นี่มีคน นี่ไง เขาเคยได้รถผมไป นี่ คันฟ้า เรียบร้อย มีคนได้ไปแล้ว <laughs> เรียบร้อย ไป คันใหม่เลย แล้วก็ คันไหนว่า ขอเลือกก่อนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คันนี้ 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 Eclipse คันนี้ก็น่าจะจัดการอะไรเรียบร้อยหมดแล้วมั้ง ไป เอาไปแจกเลย เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ลืมใส่เครดิต ขอใส่เครดิตก่อน เครดิต มีเครดิตนิดนึง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เขาใส่เครดิตแล้วก็ฝั่งนี้เป็นชื่อช่อง YouTube ประมาณนี้ โอเค ไป แจกกันต่อ เดี๋ยวผมลองตามไอ้คนเมื่อกี้มาหน่อยดิ ไอ้66เมื่อกี้ เอ้ยไม่เขาน้องไม่ได้อยู่ในห้องว่ะ ไปเข้าเลย มา เสียงยังไม่ค่อยเร้าใจแป๊บนึงนะ เพิ่มอีกสักหน่อย เออ จอยมาแล้ว เออไอ ห้องเดิมมะเนี่ย ดูดิ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราหาช่องแจกเลย เอาช่องไหนดี นี่เข้าละเข้าละเข้าละ มา เอ้ย ไอ้นี่ไม่ขึ้น ราคาไม่ขึ้น FREE มารวมกันสิ กด เรียบร้อย <laughs> บางคนไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไปคุณผมมีแจกเยอะ คันไหน แล้วก็ ไป คันไหนดีอ่ะ เอาเป็นรถ คันนี้ไหม ไปเอาไปใส่เครดิตกัน TAK TOK ต้องไวหน่อยคุณถ้ามีเสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยด้วยคุณ ฟอนต์นี่ ไม่ต้องตัวใหญ่มาก ให้มันไม่ดูเกะกะเครดิตเรา แล้วก็เปลี่ยนจาก TikTok เป็น YouTube ก็หดเข้ามาหน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้ป้ายทะเบียนใส่ยังไม่ใส่ เดี๋ยวใส่ป้ายทะเบียนก่อน นี่ป้ายทะเบียนผมเพิ่งไปทำมาใหม่ นี่ ก็พอดูดีขึ้นมานิดนึง ป้ายทะเบียนผมก็ยังมีเครดิตตัวเองอยู่ <laughs> ไป ลุยกันต่อ ผมยังไงอะ ผมก็จะทำคลิปสต็อกเอาไว้อาทิตย์ละ 3-4 คลิปประมาณเนี้ยคุณจะอัดวันหนึ่ง วันเดียวเลยแต่อัดเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไงคุณ เพราะบางทีผมก็ไม่ค่อยว่างมาทำแต่ก็เข้ามาแจกอยู่ตลอด ในคลิปก็คือส่วนหนึ่งในการแจก มา ห้องนี้คนเยอะไหมดูดิ20 คน ไปลุยเลย ขึ้นหน่อย กด ใครจะได้ เฮ้ยอย่าไปกดซื้อ อย่าไปกดซื้อ โอเค ผมรู้แล้วคนได้ K นี่ KDL ไป เราหาสักคันดีกว่า คันไหนดี เอากระบะดีกว่าไหมกระบะ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่เครดิตกันโอ้ยเด้งเด้ง เครดิตสีอะไรได้บ้างเนี่ยเอาสีดำเหมือนเดิมแล้วกัน ฟอนต์แล้วก็พิมพ์ชื่อ ฉันรอไว้ฝั่งนู้น คันนี้ใส่ป้ายเดี๋ยวดูก่อนว่าใส่ป้ายทะเบียนหรือยัง เออประมาณนี้เอ้าไม่ใช่ แม่ ไปพิมพ์ชื่อซ้ำซะละ เออประมาณนี้แล้วก็ดูที่ป้ายทะเบียนติดยัง ยังป้ายทะเบียนยังไม่ติด คาลิปเปอร์ในนี้ไม่เห็นหรอก เดี๋ยว ก็เดี๋ยวแต่งสีคาลิปเปอร์ไปเลยก็ได้ มองก็ไม่ค่อยเห็น สีเขียวแล้วกันไปะ กระบะฟลอด ผมชอบไปแจก ซิตี้หนึ่งอย่างว่าแหละมัน map มันใกล้เลย มันเกิดใกล้กับที่ไอ้นี่ดี ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ของแต่งทองทั้งคันนะคุณ เดี๋ยวกระพริบไฟอ่ะ เอออย่างนี้แหละ ป้ายทะเบียนเข้าป่ะเออได้อยู่ ป่ะ เออผมลืมบอกผมไปแก้ทองติดลบมาแล้ว ทองติดลบมันซื้อรถที่มันขายแบบทองไม่ได้เฮ้ยห้องเดิมเนี่ย ห้องเดิมเหมือนเมื่อกี้ไอ้นี่ APD มาอีกแก <laughs> จะเอารถผมไม่ได้เลยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเลยแล้วกันเผื่อเขาจะได้บ้าง ให้โอกาสความพยายามหน่อย จะมาไหม ลองให้โอกาสความพยายามหน่อย มาป่ะ
พี่ พี่แจกคันนี้แล้วพี่จอยตามผมมาได้ไหมอะผมไม่ทันอะผมไม่ได้สักคันเลย
<laughs>
ผมยังไม่ได้สักคันเลยพี่จอยตามผมมานะถ้าพี่ตามผม
น้องบ่นว่ะเฮ้ย FREE ลองจะเผื่อเหมือนน้องเขาจะมีโอกาสบ้าง ก็ เรียบร้อยเฮ้ยน้องได้แน่เลย
ไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ โอเคโอเค ไป โอ้ โอเคคุณก็คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วกัน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน